สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ Kru Sunrise แวบมาแป๊บหนึ่งนะคะ เมื่อกี้เพิ่งประชุมกับเพื่อนๆเสร็จนะคะแล้วก็อยากจะมาแบ่งปันทุกคนค่ะ มันอัดอั้นอยู่ในหัวใจนะคะแล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่า 15 นาทีทองคำนี้นะคะที่จะทำให้คุณเนี่ย สร้างชีวิตที่มีผลลัพธ์ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ สร้างชีวิตแต่ว่ามันไม่มีผลลัพธ์สักทีนะคะจะทำยังไงเดี๋ยว Kru Sunrise มาเล่าให้ฟังมาดึกนิดนึงนะคะแต่ว่าตั้งใจมาแล้วก็ตั้งใจช่วยพวกเราทุกคนจริงๆนะคะเพราะครูรู้ว่าการที่เราสร้างชีวิตแล้วมันไม่มีผลลัพธ์เนี่ยมันลำบากขนาดไหนนะคะแล้วทำไมเราถึงยังลำบากอยู่ล่ะในเมื่อเราเจอทางลัดนะคะต้องขอบคุณการประชุมนะคะกับ กลุ่มนะคะอินซีด้วยกันนะคะเราได้คุยกันหลายเรื่องแล้วมันก็ทำให้ครูได้แบบ ตื่นนะไม่ว่าจะเป็นทุกคนเลยนะคะทุกคนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เพอ ครูกิ๊กนะคะน้องนาวน้องมะปางน้องอีนน้องแอนนะคะครูรู้สึกว่าจริงนะคะวันนี้ คนที่เขาบอกว่าการสร้างชีวิตมันง่ายมันก็ง่ายสำหรับเขาอะนะ แต่คนที่เขาไม่เข้าใจเขาก็ไม่เข้าใจว่าแล้วเขาจะไปสร้างได้อย่างไรดังนั้นเนี่ยนี่เป็นหัวข้อที่ครูมาไลฟ์วันนี้เลย15นาทีเท่านั้นนะคะเราจะจบกันอยู่ที่ 22.50 นะทุกคนนะเตือนครูด้วยนะ 22.50 นะทุกคน <laughs> ดึกหน่อยนะคะแต่ว่ารับรองว่าคุณเข้าใจแน่นอนวันนี้การที่คุณจะสร้างชีวิตได้อะมันไม่ใช่แค่แบบเฮ้ยเราพูดว่าเราฉันอยากสร้างชีวิตเว้ยเฮ้ยฉันอยากรวยเว้ยมันไม่ใช่แต่มันประกอบไปด้วยความรับผิดชอบกับชีวิตเราอะที่เราได้เกิดมา เรามีคอมมิชเมนต์มีคำมั่นสัญญามีพันธสัญญาที่เราจะทำมันจริงๆและมันเป็นการที่เราให้สัจจะกับตัวเราบวกกับเป้าหมายที่ทรงพลังของเราแล้วมันถึงจะเปลี่ยนชีวิตนักเรียนทุกคนเข้าใจไหมคะ คนละลาคุณฤทัยพัฒน์เข้าใจไหมคะ ถ้าวันนี้เราเป็นคนที่พูดอะไรก็ไม่ทำพูดอะไรก็แบบ ก็พูดไปอย่างนั้นอะคือมันดูดีอะคำพูดมันดูดีข้ออ้างมันก็ดูดีอะไรมันก็ดูดีไปหมดแต่ผลสุดท้าย เราโกหกตัวเองทำไมวะ จริงปะ จริงๆแล้วเราก็อยากมีชีวิตที่ดีจริงปะ แล้วทำไมเราต้องทำร้ายตัวเองด้วยการที่ผิดคำพูดกับตัวเองด้วยอะ สมองเราคิดได้ถูกไหมคะว่าเราทำแบบนี้เราก็เสียใจแล้วทำไมเราถึงเปลี่ยนตัวเองไม่ได้ล่ะก็เพราะว่าแค่เรา ไม่รู้ทันตัวเองแค่นั้นนักเรียนการที่เราสร้างชีวิตไม่ได้คือเราปล่อยให้ขอโทษนะคะสัญชาตญาณเดิมๆของเราอ่ะมันอาการกำเริบอ่ะ เข้าใจป่ะเช่น ขี้เกียจว่ะดูซีรีส์ดีกว่า ระหว่างที่เรารู้ว่าเราต้องอ่านหนังสือเพื่อพัฒนาตัวเองนะสมมตินะคะแต่เราแบบขี้เกียจว่ะดูซีรีส์ดีกว่า นึกออกปะหรือแบบเรารู้นะว่าการนั่งสมาธิแล้วมันช่วยเราโปรแกรมระดับคลื่นธีต้าและคลื่นอัลฟาที่จะเปลี่ยนโปรแกรมเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิตเราแต่เราแบบ มันไม่สนุกอะไปทำอย่างอื่นดีกว่าไปนินทาคนอื่นดีกว่าคือ มันแค่รู้ตัว แล้วก็เลือกสิ่งที่แม่งสนับสนุนเราทุกคนเข้าใจไหมคะ ครูบอกเลยว่าการที่ครูเริ่มต้นสร้างชีวิตมันไม่ใช่หนทางที่ง่ายแบบโรยด้วยกลีบกุหลาบแต่มันก็ไม่ได้ยากเกินไปครูไม่ได้จะเอาชนะตัวเองนะแต่แค่ครูรู้ทันตัวเองแล้วครูแค่เลือกสิ่งที่แม่งจะ support และสนับสนุนชีวิตเราเว้ย เมื่อเราพูดแล้วเราก็แค่ถามตัวเองว่าแล้วเราจะทำไหมครูก็จะทำ นักเรียนลองไปติดตามหน้า Facebook ส่วนตัวครูนิชาบุญเลิศยศคุณจะเห็นว่า Kru Sunrise ถ้าว่างคือออกกำลังกายตลอดเพราะครูมีคำมั่นสัญญากับตัวเองว่าเราจะดูแลตัวเองให้ดี อย่างน้อยตอนนี้นะคะครูลอง test นะคะการกินอาหารที่แบบอาจจะดึกไปหน่อยนะ3 วัน 4 วันนี้แต่คุณรู้ไหมว่าหลังจากที่ครูอะค่ะออกกำลังกายครูมีเตาเผาเพิ่มขึ้นครูตื่นมาสุขภาพครูดีขึ้นครูตื่นมาคือขนาดแบบเราแบบ แอบ cheat meal ไปหน่อยอะค่ะ แต่เราไม่ได้กดดันเลยนะแต่ว่าหุ่นเราก็ยัง lean เหมือนเดิม เพราะอะไรคะเพราะเรามี สัจจวาจาเรามี integrity กับตัวเราเราแบบเฮ้ยเราจะทำให้ได้อ่ะ นึกออกไหมเราแบบเราจะไม่ยอมตายถ้าเราไม่ทำมันน่ะนักเรียน เข้าใจไหมบวกกับเป้าหมายของเราแล้วมันเป็นพลังอ่ะเป้าหมายของครูมันไม่ใช่แบบกูดูแล้วท้อชิบเป่งเลยกู หลังจากที่ครูเข้าใจเรื่องคลื่นสมองก่อนที่ครูจะเข้าใจเรื่องคลื่นสมองนักเรียนคลื่นสมองนี่เพิ่งมาเอง ครูซันไรเนี่ยได้เปลี่ยนแบบเปลี่ยนระดับพฤติกรรมตัวเองอ่ะผ่านการรู้เท่าทันตัวเองอ่ะทุกคนแล้วเราแก้อ่ะ เข้าใจไหมคะคุณภูชีฟ้า พอเราเข้าใจเรากลับไปดูเป้าหมายเราเฮ้ยเป้าหมายเราเรียกเราอะ เป้าหมายเราบอกเราว่าเฮ้ย นิชาเธอทำเถอะ ทำเลยมันสนับสนุนเธอ นักเรียนคะ ทุกวันที่ครูออกกำลังกายอ่ะมันเป็นวันที่เรารู้ว่าเราต้องเหนื่อยจริงไหมสมองเรารู้ว่าเราจะเหนื่อยมากๆเลยระหว่างเรานอนดูซีรีส์ <laughs> นอนไถโซเชียลเล่นกับหมาเล่นกับแมวทำอย่างอื่นมันง่ายกว่าจริงไหมกับการออกกำลังกายแต่เชื่อไหมคะว่าพอเรารู้เท่าทันตัวเองแล้วเรารู้ว่า มันไม่มีใครมาสร้างกล้ามเนื้อให้กับฉันได้ นอกจากตัวฉันเอง วันนี้คนที่อยู่กับฉันจนวันตายมันคือร่างกายนี้ฉันจะยืดอายุร่างกายนี้ คุณรู้ไหมวันนี้ครูแช่ไอซ์บาธมันหนาวอยู่แล้วเนาะไอซ์บาธเราแช่น้ำแข็งนะคะ5 กระสอบ มันหนาวมากๆหนาวจนแบบ เราจะได้ยินเสียงตัวเองเลยว่าแช่ต่อหรือลุกแช่ต่อหรือลุกดีแล้วเราก็โฟกัสหายใจแล้วครูก็บอกว่าฉันรักเธอนะร่างกายของฉันฉันรักเธอนะจิตใจของฉัน ครูเลือกที่จะทำต่อ ถามว่ามันปวดไหมปวดชาไหมชาไม่คุณลองไปแช่น้ำแข็งสิชาทั้งชาทั้งปวด นึกออกไหม เราก็คือการที่เราเลือกที่จะรู้เท่าทันตัวเองแล้วเราก็แค่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับการมีชีวิตของเรา คุณรู้ไหมว่าบนโลกใบนี้มันมีคนที่เขาใช้สิ่งที่ครูพูดคำมั่นสัญญาพลังงานในการทำเป้าหมาย เลือก แค่3สิ่งนี้คุณก็สามารถเปลี่ยนชีวิตได้แล้วอะ จริงไหม คุณเป็นคำพูดกับตัวเองคุณมีสัจจวาจาคุณรับผิดชอบคำพูด สิ่งที่สองคือเป้าหมายของคุณมันส่งแรงพลังให้กับคุณ จริงไหมคะ จริงไหม ถูกปะ เป้าหมายคุณมาส่งพลังคุณสามคือคุณรู้ทันตัวเองแล้วก็ แก้ไขอะเลือก รู้ทันเพื่อเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเอง คุณธัญรัตน์สวัสดีค่ะเข้าใจใช่ไหม สามอย่างเนี้ย คุณก็สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ครูถามว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณ เฮ้ยอยากจะสร้างชีวิตเทคนิคการสร้างชีวิตกับ Kru Sunrise หนูต้องทำยังไงคะหนึ่งเป็นคำพูด เป็นคำพูดตามเป้าหมายที่คุณจะไปถ้าคุณบอกว่าคุณจะเป็นคนรวยคนแรกของตระกูลทำค่ะ หาวิธีค่ะหาวิธีมันก็มีเนาะทำยังไงคุณจะต้องมีสองครูครูทำคลิปสอนไปแล้วใช่ปะ หนึ่งครูทางจิตวิญญาณของคุณครูที่จะยกพลังงานคุณขึ้นกับสองคือไอดอลของคุณ แค่นั้นดูแค่สองครูสำเร็จ แต่ถ้าคุณดูครูข้างในหลายครูคุณหมดเวลาไปแล้วอย่างน้อยอะครูละ1 ชั่วโมง4 คนก็4 ชั่วโมง คุณมีไอดอล4 คนอะดูไอดอลอีก4 ชั่วโมงอีกเป็น8 ชั่วโมงไม่ต้องทำอะไรนะคะ ครูไม่ทำแบบนั้น ดูแค่2ครูที่เหลือเอาเวลาไปโฟกัสเป้าหมายของคุณ และทำมันด้วยพลังทุกครั้งที่สันดานดิบเราออกนิสัยเดิมเราออกเห็นเสร็จ เลือกสร้างของขวัญใหม่พอเราฝึกแบบนี้เรื่อยๆโปรแกรมในสมองของเรา RAS ทำงานกับเรา ก้านสมองทำงานกับเราบอกว่าเฮ้ย โอเคฉันเปลี่ยนโปรแกรมเห็นไหมคุณกำลังช่วยตัวคุณ ในการเปลี่ยนชีวิต เรียนกับ Kru Sunrise ทำไมได้ผลได้ผลค่ะถ้าคุณทำ คุณไม่รู้ว่าคุณเลือกอาชีพอะไร สวัสดีคุณนรินทร์ค่ะลงทะเบียนของคุณเคนฮอนดะหรือยังคะวันที่2นี้ ครูระดับโลก ทำไม Kru Sunrise ถึงต้องเชิญครูระดับโลกมาครูสอนได้ค่ะเรื่องพลังการเงินแต่ครูเชิญเขามาเพื่อยกระดับคนไทยทั้งประเทศค่ะ เพราะเราสอนเนื้อหาใกล้เคียงกัน แล้วครูอยากให้คุณรู้ว่าทุกสิ่งที่ครูสอนคนระดับโลกเขาก็สอนกัน แล้วมันเป็นโอกาสที่คุณจะได้ค่าเฉลี่ยคนที่เขาเกษียณตั้งแต่อายุ29ครูรู้สึกว่าใครได้เรียนก็โชคดี เรารู้ค่ะว่าครูรักเราและเรารู้ค่ะว่าเรียนกับครูแล้วสำเร็จ จริงไหม แล้วคุณก็ ตีตัวเองค่ะว่าทำไมกูไม่ทำจริงไหม ไม่มีสักคนค่ะที่เรียนกับครูแล้วทำคุณจะไม่สำเร็จ ยกเว้นคุณผิดข้อที่หนึ่งก็คือคุณไม่ทำ <laughs> จริงไหมคุณผิดสัจจะกับตัวคุณเองคุณผิดคำพูดกับตัวคุณเองสองเป้าหมายคุณมันไม่เรียกคุณเป้าหมายมันไม่มีพลังมาดูแล้ว ก็ไม่ได้อยากทำจริงๆอ่ะ จริงไหมข้อที่3ก็คือ คุณไม่ได้เห็นตัวเองไม่รู้ทันตัวเองแล้วก็ปล่อยให้นิสัยเดิมๆของเราสัญชาตญาณเดิมๆของเราแม่งดึงเรากลับโปรแกรมเก่าดึงเรากลับ เราไม่ได้ เห็นตัวเองปั๊บแล้วเราเลือกของขวัญที่ดีให้กับตัวเองเพื่อแก้โปรแกรมใหม่ จริงหรือโคตรจริง จริงไหม ดังนั้นการที่เราจะตัดสินใจมีชีวิตที่ดีแล้วครูบอกเลยว่าถ้าคุณเห็นตามนี้คุณก็เลือกแค่2ครูแล้วคุณก็ทำเลย ครูชอบวิธีที่ง่ายครูไม่ชอบวิธีที่ยากไอดอลครูก็ต้องเป็นวิธีที่ง่ายไม่ใช่วิธีที่ยาก ไอดอลที่ยากๆครูจะทำเพื่อ โหไอดอลคนนี้ดูแล้วใช้ชีวิตมีความสุขครูไม่เอาครูไม่ซื้อ มีเงินแต่ป่วยมีเงินแต่รักษาตัวเองใน ICU ไม่เอา ความ ไม่ <laughs> เมื่อก่อนจำได้ไหมถ้าย้อนไปเมื่อสักปี 2016ครูจะบอกว่า ครูตามหาไอดอลแล้วไอดอลครูคัดมา5คน5คนแล้วผลสุดท้ายเบอร์1เบอร์2เบอร์3คือใครจริงๆแล้วครูก็โฟกัสแค่เบอร์1อะ จริงไหมครูจะต้องมี2ครู ในแต่ละวัน ครูที่ยกระดับพลังข้างในคุณ เพราะไม่งั้นคุณก็จะแพ้ตัว ขี้เกียจหรือว่านิสัยเก่าๆจริงไหมคุณไม่มีครูข้างในไม่ได้ energy inner power ข้างในคุณพลังข้างในคุณมันแบบ เหี่ยวอ่ะมันไม่มีแรงไปสู้เป้าหมายหรอก มันไม่มีแรงที่จะไปแบบก้าวข้ามพ้นปัญหาและอุปสรรคจริงไหมคะคุณนรินทร์จริงไหม มองเห็นความสำเร็จของครูก้าวกระโดดมากเลยครับ ขอบคุณครับ ครูเป็นผลลัพธ์เพื่อช่วยทุกคน เพราะตอนนี้ครูต้องการนะคะเดี๋ยวครูจะทำ mentor ของ Kru Sunrise ในการออกมาช่วยครูช่วยคน สำหรับลูกศิษย์เก่าที่เคยลงคอร์สกับครู คุณรู้ใช่ไหมว่าคุณจะได้รับการ train โปรแกรมระดับสมองที่แก้โปรแกรมตั้งแต่คลื่นอัลฟาและทีตาในวันที่9กุมภาพันธ์ใครยังไม่ได้ลงทะเบียนก็รีบลงนะเพราะครูรับจำนวนจำกัดนะคะ ได้มาออฟฟิศใหม่ของครูนะคะอยู่ติดรถไฟฟ้าเลย เนาะอันนี้ให้สำหรับลูกศิษย์เก่าเท่านั้นนะคะฟรีค่าคอร์สจ่ายแค่ค่าห้องนะคะค่าอาหารของตัวเองเนาะแล้วก็มาทำบุญด้วยนะคะก็สำหรับลูกศิษย์ที่เคยลงทะเบียนเรียนกับครูแล้วเท่านั้นนะคะ เรียนคอร์สฟรีได้ผลลัพธ์แบ่งเงินแบ่งทองได้ก็ค่อยมา เนาะถ้าเกิดว่าใครเรียนฟรีไม่ได้ผล ไม่แบ่งเงินไม่เคยลงคอร์สพิเศษที่จ่ายเงินเรียนเลยไม่ต้องมาแปลว่าคุณบริหารการเรียนรู้กับครูไม่เป็นอยู่แล้วนะคะก็เรียนฟรีไปก่อนเรียน21วันที่ดีที่สุดในโลกก่อนเหลืออีก5นาทีสุดท้ายค่ะ ถ้าวันนี้ถ้า Kru Sunrise ต้องเล่าว่าจากคนที่อยู่ห้องเช่ามาตลอด33ปี แล้ววันนี้สร้างความสำเร็จได้ยังไงก็กลับไปที่ข้อ1เหมือนเดิมว่าเพราะครูเป็นคำพูดกับตัวครูเอง ครูตามหาความสำเร็จมาตลอดตั้งแต่เล็กๆอยากรวยให้พ่อแม่ค่ะ แต่ที่ครูทำไม่ได้เพราะสิ่งที่สองเป้าหมายครูมันไม่ได้ส่งพลังให้กับครูครูดันไปกดดันกับเป้าหมายเมื่อครูเข้าใจทฤษฎีการเปลี่ยนแปลงชีวิตครูเริ่มรู้สึกว่าเป้าหมายกำลังส่งพลังให้ครูเชียร์ครู สิ่งที่สามคือครูชนะตัวเอง ผ่านการรู้เท่าทันตัวเองไม่ได้ชนะแบบไปต่อยตัวเองนะเว้ยทำไมมึงต้องโกรธทำไมมึงต้องไม่ครูเห็นตัวเองปั๊บโอเคฉันเลือกใหม่แล้วฉันก็เลือกของขวัญให้กับตัวฉันเอง แถมให้ข้อที่สี่ก็คือครูเลือกไอดอล ครูมีแค่นี้เลยวันหนึ่งของครูนะครูอยู่ใน4ข้อมีแค่เนี้ยแล้วครูสร้างความสำเร็จได้ถ้าวันนี้คุณได้ฟังคุณโชคดีมาก เพราะการที่คุณได้ฟังไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คุณกำลังตามหาหนทางที่มันเป็น Golden Road ใช่ป่ะของคุณถนนทองคำครูซันไรส์มาให้คุณแล้วครูทำคอร์สฟรีให้กับคุณ คุณรู้ไหมว่าหลายคนไม่เปิดใจที่จะเรียนกับ Kru Sunrise แน่นอนค่ะนั่นหมายความว่ายังไงคุณเรียนกับ Kru Sunrise คุณจะเจอทางเกษียณไง แต่หลายคนก็ยึดติดกับ ครูสิตาใช่ปะ ไม่ยอมเรียนกับ Kru Sunrise เพราะว่าคลื่นไม่เสมอกัน ถ้าคุณเรียนกับ Kru Sunrise คุณมีเวลาไปใช้ชีวิต เพราะคุณเรียนกับครูที่เขาเกษียณไง มีความสุขชีวิตดีหน้าเด็กลงทุกปีจริงไหมคุณภาสิริ จริงปะ <laughs> ดังนั้นเนี่ยวันนี้การที่เราจะ ครูไม่ได้บอกว่าครูดีที่สุดแต่ครูมีความสุขที่สุด ครูไม่ได้บอกว่าครูเป็นคนที่เก่งที่สุดแต่ครูสอนง่ายที่สุด ครูไม่ได้เป็นคนที่รวยที่สุดแต่ครูเป็นคนที่ ครบทุกด้านที่สุด ครูขอบคุณจริงๆนะคะที่ทุกคนอยู่ตรงนี้ไม่ว่าโซเชียลจะผ่านไปอีกเท่าไหร่ คุณจะพัฒนาตัวเองหรือไม่มันขึ้นอยู่กับชีวิตคุณครูไม่เดือดร้อนเพราะคุณไม่มาสำหรับใครนะคะที่อยากร่วมบุญกับ Kru Sunrise นะคะในวันที่9นี้ครูทำบุญออฟฟิศนะคะก็จะส่งของมาทำบุญก็เชิญเลยนะคะก็ติดต่อไปที่ @Kru Sunrise นะคะก็จะส่งของไปที่ออฟฟิศเลยเพื่อจะเลี้ยงพระก็ร่วมกันกับครูก็เชิญนะคะสำหรับลูกศิษย์ที่ได้ผลลัพธ์นะคะจะ ถวายกระแป๋งสังฆทานอะไรเอาที่เบิกบานได้เลยนะคะไม่ติดนะถ้าไม่สะดวกมานะคะก็หวังว่าวันนี้ทุกคนที่ได้เรียนกับครูสั้นๆ10 กว่านาทีคุณจะได้ Golden Map นะเป็นแผนที่ทองคำ Golden Road ถนนทองคำที่ Kru Sunrise บรรจงสร้างมาช่วยพวกเราทุกคน คุณจันแดนคุณพวงนะคะก็เรียนรู้ย้อนเรียนนะคะ คุณนาราสวัสดีค่ะ <laughs> อย่าลืมนะคะว่าการเทรนตัวเองเป็นสิ่งสำคัญมากๆการที่คุณเอาชนะพฤติกรรมเดิมได้ชีวิตคุณจะเปลี่ยน การที่คุณเอาชนะ แบบไม่ชกตัวเองแต่คุณรู้สึกว่าคุณเห็นตัวเอง แล้วคุณก็เลือกสิ่งที่ดี มันคืออิสรภาพในการเกิดมาของชีวิตมันคือฟรีดอมที่มันมาพร้อมกับคุณตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว โอเคไหม คุณยอดสปลาวเลิศที่สุด <laughs> นะคะ2 นาทีสุดท้ายใครมีคำถามรีบพิมพ์นะคะเดี๋ยว Kru Sunrise จะไปอาบน้ำแล้วนะคะ ตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ ประชุม <laughs> เลยมีเวลามาไลฟ์ด้วยมือถือนะคะแต่ว่าจริงใจแล้วก็อยากช่วยมากๆเลยนะคะอย่าหยุดเรียนรู้นะคะถ้าเกิดว่าคุณยกให้ Kru Sunrise เป็นครูของโลกภายในก็ยินดีหรือบางคนอาจจะเห็น Kru Sunrise แล้วเป็นโลกภายนอกนะคะโอเป็นการ action ลงมือทำครูก็ดีใจหรือบางคนมีครูคนเดียวเลยที่เรียนแล้วก็แกะรอย Kru Sunrise ทำยังไงนะคะก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดคุณอยากรู้วิธีการแกะรอย Kru Sunrise ง่ายที่สุดฝึกการให้ก่อน ให้ได้วันละ100 คน ลองส่งคลิป Kru Sunrise ไปช่วยคนสัก100 คนแล้วติดตามเขาหน่อยว่าเขาได้เรียนรู้หรือยัง แล้วเขาเป็นยังไงบ้างคุณใบขวัญลงทะเบียนของคุณเคนฮอนดะกันหรือยังนะคะแล้วก็ใครที่อยากมาทำบุญกับครูในวันที่9ออฟฟิศนะคะแล้วครูจะมีสอนสำหรับลูกศิษย์เก่าที่เคยลงคอร์สด้วยอย่าลืมติดต่อไปนะคะจูนสมองกับ Kru Sunrise นะจะช่วยปรับคลื่นในอัลฟานะคะแล้วก็ทีต้านะคะยกระดับเปลี่ยนโปรแกรมช่วยคุณเลยนะคะโอเคไหมก็ ฟรีค่าสัมมนาสำหรับลูกศิษย์เก่าเท่านั้นนะคะก็จ่ายค่าสถานที่เพราะว่าสถานที่ครูก็เช่าเขานะคะสถานที่แล้วก็ค่าอาหารของเราแล้วก็มาทำบุญเลี้ยงพระกันตั้งแต่เช้าเลยโอเคไหมถ้าใครอยากมาก็ติดต่อไปที่ @ครูซันไรส์6969 นะคะ ค่าห้องค่าอาหารของเราเบ็ดเสร็จรวมแล้ว 1,500 บาทนะคะครูไม่เก็บค่าตัวครูนะคะครูให้ถือว่าเป็นบุญกุศลวันนั้นแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีการทำคลาสสมาธิอะไรต่างๆกันเยอะเลยในการแก้โปรแกรมนะคะ คุณแซนดี้บอกว่ามาขอบคุณครูค่ะติดตามมา4 ปีแล้วใช้วิธีครูสำเร็จทุกอย่างแล้วค่ะโอ้ แสดงว่าเป็นลูกศิษย์ Kru Sunrise โดยตรงเลยใช่ปะ เดี๋ยวครูขอแคปหน่อยนะคุณแซนดี้ เฮ้ยทำไมแคปไม่ได้ คุณแซนดี้ทำธุรกิจอะไรคะ โอ้ดีใจ ครูนะเวลาเห็นลูกศิษย์นะ เวลาลูกศิษย์ได้ผลลัพธ์นะคะครูอยากให้ลูกศิษย์อะ แบ่งเงิน คือลูกศิษย์ครูที่หมดตัวคือไม่ยอมแบ่งเงินทั้งๆที่ครูพูดปากแต่ฉีกถึงรูตูดนะคะว่าเธอต้องแบ่งเงินเธอต้องแบ่งเงินมันจะมีเงินสำหรับการเรียนรู้มันจะมีเงินสำหรับทำบุญมันจะมีเงินสำหรับ ต่อยอดอนาคตถ้าเธอไม่มีแบ่งเงินตายห่าแล้วกู นักเรียนขนาดครูสำเร็จอย่างนี้ครูยังไม่หยุดเรียนรู้เลยค่ะขอบคุณนะคะคนละลาน่ารักมาก @ครูซันไรส์6969 ได้เลยค่ะ คุณนรินทร์โลกภายในสวยงามครับใช่โลกภายในมันสวยงาม เราอาจจะไม่ได้สวยทุกโมงยามเราอาจจะมีตัวดื้อๆเราอาจจะมีตัวหงุดหงิดเราอาจจะมีตัวโกรธแต่ทุกตัวของเราคือตัวที่สวยงามของเรา แต่แค่ เรารู้จักที่จะรู้จักเขาแล้วว่าเขามาเพื่อเราทำไมเขาถึงโกรธอ่ะโอ้เขาปกป้องเราทำไมเขาถึงปี๊ดถ้าเขาปกป้องเรา แต่ถ้าเราไม่เห็นตัวเองแบบนั้นแล้วเราจะแก้นิสัยได้ยังไง ตอนนี้เกษียณแล้วค่ะอายุเยอะแล้วค่ะโอ้โห ยินดีเลยค่ะพี่แซนดี้นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากใช้ครีมดีๆขออนุญาตโปรโมทประชาสัมพันธ์นิดนึงได้ไหมคะตอนนี้อาจารย์เพอกับครูนะคะกำลังร่วมมือกันในการที่เราเอาครีมจากโรงงานผลิตส่งตรงให้กับลูกค้าเลยไม่ว่าจะเป็นครีมนะคะเซตนะคะ องค์รวมนะคะหน้าสวยหน้าใสแล้วก็ ริ้วรอยด้วยนะคะหรือจะเป็นเซตริ้วรอยโดยเฉพาะหรือว่าเซตฝ้ากระจุดด่างดำให้คุณได้เข้าถึงในราคาโรงงานแล้วก็เปิดรับนะคะคนช่วยขายนะคะให้กำไรเยอะมากๆนะคะเพราะว่าปกติเนี่ยถ้าลูกค้าเอาไปทำแบรนด์เนี่ยลูกค้าก็ได้กำไรเยอะเนาะแต่อันนี้ตีซะว่าเราขาย tester ให้คุณไป test นะคะแล้วถ้า7วันแพ้เรายินดีคืนเงินนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะร่วมงานกับอาจารย์เพอนะคะ Kru Sunrise จะเป็นสะพานในการเชื่อมต่อไปถึง product ดีๆคุณเห็นไหมว่าครูอายุ40ปีนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย26 40จะ43แล้วนะคะตัวไม่มีเหี่ยวคอไม่มีเหี่ยวนะคะเซลลูไลท์ไม่มีอยากจะก้มเปิดให้ดูเธอต้องขอบคุณสามีที่ผลิตครีมที่ดีนะคะไม่ได้โบท็อกค่ะ นะคะไม่ได้ร้อยไหมค่ะนะคะทุกอย่างคือครีมของสามีนะคะ นะคะเราใช้ดีจริงๆนะคะทุกวันนี้คนยังตามหาครูไม่ได้ผลิตแบรนด์มา5ปียังมีคนถามครูเลยว่า มีอีกไหมนะคะซึ่งตอนนี้แบรนด์ที่ครูเคยทำให้ยกให้สามีทำไปหมดแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยครูไม่ได้มีแบรนด์ของตัวเองนะคะแต่ครูสนับสนุนให้คนมีอาชีพนะคะถ้าเกิดว่าคุณอยากลองใช้นะคะไม่ว่าจะเป็นตอนนี้คุณมีปัญหาริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำหรือใดๆก็สามารถติดต่อนะสอบถามไปได้นะคะ เริ่มทำแล้วค่ะเย้ลองใช้นะใช้ดีแล้วอยากจะมาเป็นเจ้าของแบรนด์ค่อยมาลงคอร์สพิเศษกันแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้เดือนหน้าครูกับอาจารย์เพอจะไปเกาหลีนะคะสำหรับคนที่อยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์อยากจะบินไปดู partner ของเราก็ยินดีเลยนะคะโอเคมา โปรโมทประชาสัมพันธ์เรียบร้อยนะคะ ได้อะไรเนาะนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยครูรักทุกคนและครูหวังว่าวันนี้คุณจะได้ คุ้มค่าในชีวิตที่ได้ฟังครูอย่าลืมกลับไปย้อนเรียน 21 วันที่ดีที่สุดในโลก 21 วันนี้ให้จักรวาลแสนดีนำเงินมาให้ 21 วัน Happy Tollway 7 วัน Happy Money รวมถึงคอร์สพิเศษที่ครูบรรจงสร้างนะคะในการปรับคลื่นสมองของเรา Good Night นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์รักทุกคนนะคะขอบคุณคุณเพนสวยด้วยนะคะ บ๊ายบายกดหัวใจรัวๆมาบ๊ายบาย love you แคป รักนะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันนะ